รวม ห้า มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณที่จับต้องได้ สองพัน ถึง สามพัน บาท ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และต้นปี สองพันยี่สิบสอง บอกได้เลยว่าในแต่ละรุ่นครับ ราคาเนี่ยคุ้มค่ากับสเปคที่คุณผู้ชมได้ไปอย่างแน่นอน ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผมด้วยมือเลียบ Let's go เริ่มกันที่รุ่นแรกครับกับ Samsung Galaxy เอ็ม ศูนย์ สอง รุ่นนี้ครับถึงแม้ว่าจะเปิดตัวไปในต้นปีนี้นะครับแต่บอกได้เลยว่าประสิทธิภาพแล้วก็สเปคเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ โดยรุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น พี แอล เอส ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันมาด้วย Android สิบ นะครับน่าเสียดายนิดนึงเนาะครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ในด้านของ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามเก้า ดับเบิลยู โดย ซี พี ยู ตัวนี้ครับก็จะเป็นแบบ Quad Core นะครับส่วน จี พี ยู นะครับเลือกใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา สอง ตัวด้วยกันครับตัว main หลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับพอการเชื่อมต่อครับตัวนี้ยังเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกติอยู่นั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเจ้าตัว เอ็ม ศูนย์ สอง ตัวนี้นะครับเปิดตัวไปเมื่อต้นปีนี้นี่เองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ายังคงน่าใช้อยู่นะครับในเรทราคานี้ โดยรุ่นที่วางจำหน่ายนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นความจุที่ แรม สอง กิกนะครับ Storage เป็น สามสิบสอง ราคานะครับตามช็อปออนไลน์นะครับตอนนี้จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้มือถือที่แบบว่าเป็นอินเตอร์แบรนด์หน่อยนะครับอยากจะได้ชื่อชั้นแบรนด์ดีๆหน่อยกล้องสวยๆนะครับแบตอื่นๆผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Motorola Moto อี เจ็ด ไอ Power จริงๆ รุ่นนี้ราคาอาจจะเกินงบหน่อยนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเพราะว่าเพิ่มตังค์อีกแค่ สองร้อย บาทนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้แล้วนะฮะโดยรุ่นนี้นะครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus นะครับเลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในด้านการทำงานครับรันมาด้วยกับ Android สิบ นะครับเป็นแบบ Gold Edition ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Pure Android นะครับใครที่เป็นสาย Pure Android อยากจะได้มือถือที่แบบว่าระบบปฏิบัติการดีๆนะครับ ยู ไอ ดีๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ ซึ่งก็จะเป็นแบบ Octa Core นะครับ จี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น ไอ เอ็ม จี นะครับ แปดสามสองสอง นั่นเอง ในด้านของเรื่องกล้องครับให้กล้องหลังมา สอง ตัวนะครับตัว main หลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลบวกไปด้วยกับเลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลด้วยกันแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนั่นเองพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่จะเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบนะครับโดยในเรทราคานี้เนี่ยน่าจะหามือถือที่เป็น Type C ได้ยากมากๆเลยนะครับโดยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นความจุที่ แรม สอง กิกนะครับ Storage เป็น สามสิบสอง ราคานะครับที่วางจำหน่ายณปัจจุบันอยู่ที่ สาม พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใครนะครับที่อยากจะได้มือถือที่รองรับนะครับ Android ที่เป็นแบบ Pure Android จริงๆนะครับและเป็นแบบ Gold Edition ด้วยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ใครที่ชอบระบบปฏิบัติการแบบ ไอ เอส โอ นะครับถุย iOS นะครับที่มีความเสถียรค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับและใน rate ราคานี้ครับผมบอกได้เลยว่าน่าจะหาได้ยากแล้ว ตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบ Pure Android นะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ realme ซี สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้นะครับก็จะเปิดตัวนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับในปีนี้แหละ รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus ครับเลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในด้านการทำงานครับรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับด้วย realme Go ยู ไอ นะครับซึ่งก็จะเป็น ยู ไอ จากทาง realme นั่นเอง ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Unisoc นะครับ เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ นะครับเป็น Octa Core จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น ไอ เอ็ม จี นะครับแปดสามสองสอง นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวเดียวกันกับรุ่นก่อนหน้านี้เลย ในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกติอยู่นั่นเองนะฮะส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นความจุตัวนี้ก็จะเป็น แรม สอง กิกนะครับ รอม สามสิบสอง ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ซึ่งจริงๆนะครับร้านค้าออนไลน์ทั่วไปเนี่ยก็จะจำหน่ายราคานี้เลย แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับร้านค้าที่เป็นแบบร้านค้า mall อะไรแบบนี้นะครับ Shopee Mall หรือว่า Lazada Mall ตัวนี้นะครับจะจำหน่ายนะครับอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ผมแนะนำเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปก็จะดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ราคาที่ถูกกว่า ซึ่งก็ต้องเช็คดีๆนะครับว่าเป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์หรือเปล่าเนาะมาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Infinix Hot สิบ Play โดยตัวนี้ครับก็จะเปิดตัวไปเมื่อต้นปีนี้นั่นเองนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับโดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบ นะครับซึ่งเป็นแบบ Gold Edition นะครับครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชันเจ็ด ตัวนี้จะไม่ใช่ Pure Android นะครับส่วนในด้านของ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า Octa Core จี พี ยู เลือกใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ เอ ไอ อีกหนึ่งเลนส์นะครับส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้ความจุมาอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกตินะครับโดยรุ่นนี้นะครับรุ่นที่วางจำหน่ายเนี่ยบอกได้เลยว่ามีหลายความจุแม่ๆนะครับความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม สอง กิกนะครับ Storage สามสิบสอง ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับส่วนในความจุหนึ่งครับเพิ่มตังอีกเล็กน้อยนะครับจะเป็น แรม สี่ กิกนะครับ Storage หกสิบสี่ ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยมันก็ได้มีการลดหลั่นแล้วนะครับโดยความจุเริ่มต้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ซื้อได้แล้วนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย กว่าบาทก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับน่าจะเหมาะสำหรับคนนะครับที่ชอบกล้องหลังนะครับที่เป็นแนวแบบ Android จ้าเลยและที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับแบตเตอรี่อึดมากๆนะครับถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวใครสนใจนะครับอยากจะได้มือถือใช้งานยาวๆนานๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์และที่สำคัญตัวนี้หน้าจอใหญ่แม่ๆนะครับใครที่อยากจะได้แบบว่ามือถือที่อ่านตัวหนังสือง่ายๆนะครับจับถือใหญ่ๆดูอะไรเต็มตาตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับกับ Wiko Power ยู ยี่สิบ รุ่นนี้ครับก็เปิดตัวไปต้นปีนี้นะครับในเดือนมกราคมนั่นเองโดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น เอช ดี plus หรือใช้ชนิดหน้าจอครับเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด แล้วนะครับส่วนในด้านของ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core นะครับส่วน จี พี ยู เนี่ยเลือกใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันนะครับตัว main หลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลบวกไปด้วยกับเลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลแล้วก็ เอ ไอ Camera อีก หนึ่ง เลนส์นะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลส่วนแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้ความจุมาอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ตามปกติเลยนั่นเองโดยตัวนี้ครับตอนเปิดตัวมาก็จะเป็นความจุที่แรมสามกิกนะครับ storage สามสิบสอง เลยราคาตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีวางจำหน่ายตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับซึ่งก็จะจำหน่ายอยู่ที่ สามพันเก้าสิบเก้า บาทโดยประมาณนะครับส่วนรุ่นที่วางจำหน่ายนะครับตามมออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่วางจำหน่ายตาม True Move อะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องที่ไม่ติดสัญญานะครับก็รับผ่อนด้วยนะครับส่งฟรีอีกต่างหากโดยตัวนี้ก็จะราคาเท่ากันนะครับ สามพันห้าสิบเก้า บาทนั่นเองใครสนใจนะครับอยากจะได้เจ้าตัว Wiko Power ยู ยี่สิบ ตัวนี้ลิงก์ด้านล่างมีให้สั่งซื้อนะครับโดยเจ้าตัวนี้นะครับจะเหมาะนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ ซี พี ยู แรงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแรมเยอะๆนะครับได้ Android สิบเอ็ด และที่สำคัญกล้องหลังตัวนี้ครับให้มาถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็แบตอึดเอาง่ายๆครับในเรทราคานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับแล้วก็ครบครันเลยทีเดียวนะฮะใครสนใจอยากจะได้นะครับลิงก์ด้านล่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรวม ห้า มือถือนะครับที่น่าซื้อและน่าใช้นะครับในงบประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทนั่นเองคุณผู้ชมเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนนะครับอยากจะได้รุ่นไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยซึ่งในแต่ละรุ่นครับก็อย่างที่บอกไปว่าจะมีข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างรุ่นแรกเนี่ย Samsung ก็จะได้ในด้านของชื่อชั้นแบรนด์นะครับ skin tone กล้องที่บอกได้เลยว่าไว้ใจได้รุ่นถัดมาครับอย่าง Motorola ตัวนี้ครับก็จะได้ในด้านของ Pure Android นะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้และที่สำคัญมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับส่วนในด้านของ realme ซี สิบเอ็ด ตัวนี้ครับก็จะได้ในด้านของการใช้งานทั่วๆไปนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้อะไรมากมายครับเล่นเกมบ้างใช้งานทั่วๆไปบ้างอะไรแบบนี้นะครับส่วนในด้านของ Infinix Hot สิบ Play นะครับตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบจอใหญ่ๆแบตอื่นๆแบบนั้นเลยนะฮะและอันดับสุดท้ายนะครับ Wiko Power ยู ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ทุกสายทุกไลฟ์สไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องเรื่องหน้าจอนะครับการทำงานหรือว่าเรื่องแบตเองเนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันมากๆนะครับส่วนร้านค้าที่เป็นร้านค้ามอก็อย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นร้านค้าจาก True Move H นั่นเองซึ่งใครสนใจรุ่นไหน สามารถคลิกสั่งซื้อลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก่อนจากกันครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองและคุณผู้ชมครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมดรีมมอริอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน